สวัสดีค่ะ เมโลดี้มาแล้ว วันนี้มีเรื่องน่าสนใจจากสตูลมาฝากค่ะ เรื่องบุตรสาวนายกองค์การบริหารส่วนตำบลท่าเรือ ที่หลงรักอาชีพเกษตรกรมากๆ เธอเรียนจบมหาวิทยาลัยแม่โจ้ ก็กลับบ้านลุยปลูก แตงโมแซมสวนยางพารา ใช้เวลาเพียง หกสิบห้า วันก็ได้เงินครึ่งล้านแล้วนะคะ น่าทึ่งมากๆ น้องดักหรือนางสาววิลาวัน เปรมใจวัย ยี่สิบหก ปีเผยเคล็ดลับความสำเร็จ คือทำอะไรต้องมีความรู้ก่อนลงมือทำ ทำให้สำเร็จไปครึ่งหนึ่งแล้วค่ะ บนพื้นที่ สิบหก ไร่กลางสวนยางอ่อนๆ ที่บ้านบูโลก ตำบลท่าแพ อำเภอท่าแพ จังหวัดสตูล เธอลุยปลูกแตงโมพันธุ์ตอร์ปิโด ตอนนี้ให้ผลผลิตลูกใหญ่พร้อมเก็บเกี่ยวแล้วค่ะ เธอใช้วิธีปลูกสมัยใหม่ทั้งพลาสติก คลุมดินให้น้ำปุ๋ยผ่านระบบน้ำใต้ผ้าที่ได้เรียนรู้และศึกษามาเอง สะดวกและได้ผลจริงๆ ที่เลือกแตงโมเพราะตรงกับช่วงแล้ง และเป็นพืชเศรษฐกิจได้ราคาดีค่ะ ตั้งใจจะมีศูนย์เรียนรู้ชื่อสวนเปรมปัญญา เพื่อแลกเปลี่ยนความรู้ด้วยนะ แตงโมพันธุ์ตอร์ปิโดนี้ ลูกใหญ่หนัก ห้าถึงหก กิโลกรัม ขายกิโลกรัมละ สิบ บาท มีพ่อค้ามารับซื้อถึงที่ส่งไปประเทศมาเลเซียเลยค่ะ เพราะที่นั่นเขานิยมลูกโตๆ ผลผลิตเป็นไปตามแผนที่วางไว้ถึง หกพัน กิโลกรัม สร้างรายได้ไม่น้อยกว่า หกแสน บาท ก่อนหักค่าใช้จ่ายเลยนะ สุดยอดมากๆ ค่ะ เกษตรอำเภอท่าแพก็ชื่นชมน้องดักว่าเป็นเกษตรกรรุ่นใหม่ มีความรู้รอบด้านตั้งใจมุ่งมั่น ใช้ความรู้เดิมดูแลสวนจนประสบความสำเร็จ นอกจากเป็นเจ้าแรกในอำเภอท่าแพที่ปลูกแตงโมแปลงใหญ่ หลังเก็บเกี่ยวแตงโมครบ ยี่สิบ วันพักหน้าดินแล้วน้องดัก ก็มีแผนปลูกฟักทองพันธุ์ใหญ่ต่อทันทีเลย ฟักทองก็เป็นพืชอายุสั้นให้รอบเร็วตลาด ยังต้องการเป็นตัวอย่างที่ดีน่าติดตามมากๆเลยนะคะ เนี่ย